สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนตีบอสตัวนี้นะครับที่มาจาก quest นี้เลย ฉากที่สี่นะครับนี่ quest นี้ก็ต้องตีให้ครบสิบห้าครั้งนะครับ วันนี้จะมาใช้ตัวที่มัน ไม่ค่อยได้อัพสุดเท่าไหร่นะก็คือจะแบ่งหน้าที่หลักเป็น สองตัว เรียกว่ายังไงดีล่ะสามดีกว่าหน้าที่แรกตัวนี้เลยแอมเบอร์เอามายิงเพื่อทำลายเกาะ เกาะข้างล่างนะครับใครที่เคยตีบอส น้ำแข็งตัวนี้มาก็น่าจะรู้ว่ามันจะมีเกาะที่ข้างล่างกับที่หัวมันนะ ส่วนอีกสองตัวก็คือฟิตกับเซี่ยงหลิงเอามาเป็น damage นะ แล้วก็บาบาร่าเอามาเป็น heal สำหรับใครที่มี heal ที่มันดีกว่านี้ก็เอา heal ตัวที่ดีกว่านี้มาแทนได้นะครับ สำหรับ รายละเอียด คลิปอของ quest นี้นะครับก็นี่ กดเข้าไปเวลาเรากดท้าทายคนเดียวเนี่ยมันก็จะลงในโหมด Call Off อยู่ดีนะครับแต่ว่าเราจะตีแค่คนเดียวนะ ส่วน ที่จำเป็นเลยก็คืออาหาร ทำมาไว้เยอะๆหน่อยนะครับสักสิบอันยี่สิบอันจะดีมาก หรือว่าถ้ามีใครมีทรัพยากรเยอะทำไว้สัก ห้าสิบหกสิบอันเลยก็ดีนะเพราะมันต้องตีบอสหลายรอบมาก นะ damage หลักผมวันนี้คือน้องฟริตนะครับ ต้องวิ่งหลบเสาอันนี้นะ มันจะโจมตีเราเรื่อยๆ อ่ะเสร็จแล้วเราก็เก็บหินแดงเนี่ย มาตี อ้าว ใครมันตี เนี่ย หินเก็บมาแล้วก็มาตี เพื่อปลดเกราะมันนะครับนี่ เดี๋ยวขอฮิวหน่อย อ๋อ จริงไม่แนะนำบาฮาร่าเท่าไหร่นะแต่มัน ผมไม่มีตัวที่มัน work กว่านี้ละ ที่มันเป็นสีดาวนะ โอเค อ๋อ ลืม พอมันขึ้นเตือนนี้ให้รีบมาตีนี่นะครับนี่ เพื่อที่จะ มา หลบ skill บอสนะครับมันจะมี skill เอ โอ อี อยู่ ก็คือ นี่เลย ถ้าเราไม่รีบมามันจะ ตายแล้ว คือจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าเกิดว่ารู้หลักมันนะ อ่า มันไม่กลับมาอยู่ข้างล่างสักที อ๋อ เน้นวิ่งไปเรื่อยๆ โอเค กลับมาอยู่ข้างล่างแล้ว จริงๆมันมี quest เอ่อ ให้เรา เก็บหินแดงนะครับ เพื่อไปตี นะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ อ๋อ ไม่มีนี่แล้ว อื้อหือ เนี่ยเก็บหินแดงนี่นะครับ เพื่อไปตีบอสนะ สิบครั้งต่อหนึ่งท้าทายนะครับ ไม่สามารถสะสมได้ ก็จะลำบากนิดนึง หนีหนีหนี หลายๆคนที่ไม่เห็นว่าน้องแอมเบอร์เก่งยังไง นี่นะครับ เก่งอย่างนี้แหละ อ๋อ นั่นไง โอเค เรียบร้อย ก็ใช้เวลานานไปนิดนึงนะครับ สี่นาที แต่ก็ถือว่าสู้ได้นะครับ ตัวสี่ดาวที่มีอยู่เนี่ย ชุบชีวิตก่อน ก็ไม่ยากเกินไปเนาะ ก็ลองบิวตัวสีดาวมาเล่นดูได้นะครับ ตัวสีดาวไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ เขาก็เก่งของเขาในแบบของเขานะครับ อย่างแอมเบอร์เนี่ย ผมว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับ ตีบอสตัวนี้นะ เพราะเราไม่ต้องเข้าไปบู๊ใกล้ๆ เราสามารถยิงแบบไกลๆได้เลย แล้ว damage เราก็ไม่ได้ น้อยนะครับ damage เยอะนะ ลองบิวน้องมาเล่นกันดูได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำคลิปอะไรก็ จะได้ ติดตามชมกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ